วิน่ากินมากเลยอะ
เอาผลไม้เน่ามาใส่หรือเปล่า
ฮะ อย่าบอกนะว่าแก้วนี่คือผลไม้เน่าอ่ะ
ผลไม้เน่าอะไรเห็นไหมผลไม้มันสดๆอยู่
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเจ๊ฮะ
ฮะเอาแหมมะอยู่คุณนายเนี่ย จัดผลไม้ไว้ฮื้อกับมาหากเลือด เสียเวลาจัดกูมด บ่ขว้างหำละ ที่เดิม
ป้าสาย
จ้า
เอานมส้มเหมือนเดิมค่ะ
จ้ะได้จ้ะ
วิหนูลืมเอาตังมาเดี๋ยวไปขอตังแม่ก่อนนะคะ
จ้ะ กินส้มเน่าไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ อ้าวมาพอดีเลย ได้ละจ้าคุณหนู
นี่ค่ะยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
ยี่สิบจ้า
หนูไม่เอาหลอดนะคะ
จ้ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ หุยน่ากินมากเลยอ่ะ ทำไมมันเป็นเหมือนส้มเน่าเลยอ่ะ ไม่กินละ
อ่าแม่ผลไม้มาแล้ว เราขายพรุ่งนี้นะ
ไอ้แก มันเน่าอย่างเงี้ยนะแกดูสิ กล้วยเหี่ยวขนาดเนี้ย แกเอามาฉันขาย ฉันโดนลูกค้าด่าตายเลยเมื่อเช้าก็ขายส้มเน่าให้หนูเป็นคนหนึ่งไปแล้วเนี่ย
มันถูกดี ลูกค้าไม่รู้หรอกคาดคาดคาดเอา ไอ้ที่มันพอขายได้มันถูกจะตายกำไรจะได้เยอะๆไง
แหม ทีเรื่องนี้นะเก่งนักนะเห็นโง่ไม่ได้ตั้งหลายปี
เอาไม่งั้นจะเป็นผัวแกได้ยังไงเนี่ย
จะไปไหนก็ไปไป
เออเออไปหาอะไรกินก่อนเปรี้ยวปากแล้ว
จะขายได้ไงเดี๋ยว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 แกซื้อมากี่บาทเนี่ย
ยี่สิบบาท
เออ แต่ยี่สิบมันก็คุ้มอยู่นะ ผลไม้เน่าๆกองเบลเลอร์ยี่สิบ เอาก็เอา
สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะคนสวย
เอาเอ่มกล้วยปั่นค่ะ เอ้ยไม่เอา เอามะม่วงปั่นค่ะ หวานน้อยมะม่วงออร์แกนิกหรือเปล่าอะคะ
แหม จ้ะ ออร์แกนิกจ้ะ
มะม่วงพันธุ์อะไรเหรอคะ
น้ำดอกไม้
อยากได้อกร่องอะค่ะ มีไหมอะคะ
มีแต่อกเจ๊เอาไหม
โอ้ยไม่เอาเจ๊
เออเรื่องมากยี่สิบบาท
เปล่าค่ะ ได้นะคะ แต่ว่ามันจะติดกับเพื่อนนะคะ ค่ะได้ได้ค่ะได้ ไม่เอาแค่แค่นี้นะ
รอสักครู่นะจ๊ะ
ค่ะ ทำไมมีแมงวันด้วยอะคะ
โอ้ธรรมดา
อ๋อค่ะ
หอมไหม
หอมค่ะ
เดี๋ยวเจ๊เอาผลไม้เน่ามาใส่หรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยว พ่อหนุ่ม กล่าวหาเจ๊เกินไปแล้วดูของเจ๊ซะก่อนสดสะอาดลองจับดูสวยๆทั้งนั้นเลย
เจ๊ขายผลไม้เน่าเหรอคะ
จะเน่าได้ยังไง จับดู กล้วยออกจะสวย ดูแตงโมแตงโมสิกล่าวหาเจ๊นะ
อ่าเมื่อกี้ฉันก็เห็นแต่ไกลๆอ่ะฉันก็ไม่แน่ใจเลยมาถามเจ๊ดูอ่ะ เออ
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบจ้า
นี่ค่ะ
ยืนกินตรงนี้เลยเดี๋ยวจะหาว่าเจ๊เอามะม่วงเน่ามาขาย
เออค่ะ
อ่าลองดูลองดูฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
คือมันก็ปกติดีนะคะ
ฮะ ปกติเห็นไหม
โหอืมใช่เหรอน้องลองอีกทีนึง
จืด
อีกอีกรอบหนึงเหรอคะ ยืนถอยนิดนึงได้ไหมอะคะมันน่ากลัวค่ะ อืม
ฮะ
ก้อนน้ำแข็ง ก็ปกตินะคะพี่ ไม่มีอะไรแปลกเลยนะคะ
อุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะกินไหม
อ่ะเอา กล้วยก็ได้กล้วยปั่น ลองเนี้ยแหละดูเลยทำเลยเจ๊
เห็นผัวเจ๊ไหมอ่ะ
ผัวเจ๊เหรอ
เออตาม บอกให้ไปเอาส้มมาเพิ่มก็ไม่เอามา
แล้วผัวเจ๊หน้าตาเป็นยังไงอะ
ผัวเจ๊เหรอโน่นโน่นโน่นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ไหน
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ไม่เห็นนะเจ๊ใช่เปล่า
ไม่ใช่
เร็วเจ๊ฉันหิวแล้ว
ยี่สิบจ้ะ
โอนได้ไหมอะเจ๊ฉันไม่มีเงินสดอะ
โอนได้ ยี่สิบจ้ะ
โอเคโอนนะเจ๊
โอนเลยจ้ะ
เจ๊ เจ๊เป็นอะไรเนี่ย โอนโอนตรงนี้นะ โอเค
จ้ะ กินให้อร่อยนะ
ครับเจ๊ขอฝากด้วยนะฉันฉันไปแล้ว
กินให้อร่อยนะจ้าบ๊ายบาย
โอเค
กล้วยเน่า
เจ๊ใสสวัสดีค่ะ
จ้ารับอะไรร้านเจ๊ใส่ดีจ้า
วันนี้กินอะไรดีนะ อืม หนูเอามะเขือเทศปั่นก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้มา
เอ็หนูมาเอานะ
มะเขือสดมาก
ได้เลยเจ๊ หนูมาเอานะไว้ซื้อของก่อน
จ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้ยมะเขือเทศได้พอดีเลยจ้า
จ้า โอ้น่ากินจังเลยค่ะเจ๊
ยี่สิบจ้า
ค่ะ
จ้า
อีเจ๊โทรหาบอกฮู้กี่สายยังมาฮับ
จะมาทำไม
เอาผลไม้เน่ามาฮื้อฟังเจ๊สตางค์
ใครเอามาให้ตอนนี้
มามา จะไปละ
ไปเลย
เดี๋ยวนะเจ๊ อย่าบอกนะว่าแก้วนี่คือผลไม้เน่าอ่ะ
ผลไม้เน่าอะไรเห็นไหมผลไม้มันสดๆอยู่เจ๊ใส่ใครจะไปขายผลไม้เน่าล่ะ
นี่คืออะไรเจ๊
ตีเดิม
โอ้ย ถุงเบลเลอร์ยี่สิบบาทคุ้ม คุ้มจริงๆฝากไว้ตรงนี้เลยนะ
นี่เจ๊ทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ
จะทำอะไร
เอาผลไม้เน่ามาขายไงแล้วถ้าท้องเสียเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาจะทำยังไง
จะขายทำไมเจ๊ขายมายังไม่มีใครมาร้องเรียนเลย
หรอเจ๊แล้วลับหลังอะเจ๊ทำอะไรบ้างใครจะไปรู้ล่ะ
เจ๊ใสอะต่อหน้าก็อย่างนี้ลับหลังก็อย่างนี้
เดี๋ยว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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ฉันไม่เห็นด้วย
อะไรกล่าวหาว่าเจ๊ผลไม้เน่ามาขายไง
กล่าวหาอะไร
หนูกินเนี่ยหนูปวดท้องเนี่ย
ก็ผลไม้ออร์แกนิกไม่ใช่หรอมะม่วง
โอ้โหนี่มันเน่าชัดๆเจ๊มาออร์แกนิกอะไรเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเจ๊ฮะ
เจ๊นี่นะใช้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวแล้วมีใครเข้าโรงพยาบาลไหมไม่มีสักคน
โอ้โห
จะต้องตายก่อนหรือไง
พูดอย่างนี้ได้ไงอะเจ๊ดูดิ
ออกไปนะเจ๊
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้องมาขายที่นี่
นี่แหละเจ๊
ออกไป
ผลไม้เน่า
ออกไป
โอ้โห
ใช้ไม่ได้เลยอะเจ๊
ไปเลยนะ
ออกไปเลยนะ
เจ๊ออกไปเลยนะ
ออกไปเลย
ไปสิ
ออกไป
ไป
เจ๊ออกไปเลย
บอกให้ไปไง
เจ๊ออกไปเลยค่ะเจ๊ออกไป
ออกไป ออกไปเลย
ออกไปไกลๆเลย
ออกไปเลยนะ
ต้องมาขาย
ไปเลยนะ
ไปเลยนะไปสิ
ไปยังไม่ไปอีกไปเลย
ไป ก็บอกให้ไปไง ไม่ได้เลยนะ
เออ ต่อไปเนี้ยพวกเราจะกินอะไรอ่ะต้องระวังตัวมากกว่านี้นะ
ใช่
ต้องยืนดูเลยนะว่าเขาทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิเอาผลไม้เน่ามาขายอย่างเงี้ยไม่ได้จริง
ปวดท้องอยู่เลยอะพี่บัว
ต่อไปจะกินอะไรก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกัน
ๆอืม
เถอะ
ไป